สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่เต็นท์รถออทีทีออโต้นะครับ อันนี้ก็เวลาตี 4นะครับวันจันทร์นะครับเราก็เดินทางไป สุรินทร์นะครับเอารถไปให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ไปรับตัว Everest 3.2 นะครับไทเทเนียม four wheel นะครับที่ศรีษะเกษนะครับผมไปเจอกันที่ศรีษะเกษนะครับ เรากินข้าวครับ นะครับตอนนี้ก็อยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับถึงบุรีรัมย์แล้ว แวะกินกาแฟแป๊บนึงครับ นะครับอันนี้ก็ ขับรถมาถึง อะไรนะ อะไรก็ เลยนางรองมาแล้วนะครับเยอะเลย บ้านตาลเดียว เกี่ยวบรรยากาศสองข้างทางนะครับ กำลังมุ่งหน้า ศรีษะเกษนะครับเหลือ136 โล นะครับแล้วก็ ไปเจอที่โชว์รูมรถฟอร์ด นะครับศรีษะเกษนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากขายรถนะครับ ก็ส่งรูป รอบคันภายในเลขไมล์สำเนาเล่มมานะครับเดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะครับ ราคาใกล้เคียงนะครับเราก็วิ่งไปดูรถจริงนะครับ ดูแล้วจบเราจ่ายเงินสดเลยนะครับเอารถกลับเลยนะครับผม น้องวัวน้องวัวนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับระหว่างไป ดูรถนะครับ ที่ศรีษะเกษ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศรีษะเกษครับที่ฟอร์ดนะครับ สวัสดีครับอันนี้เราก็มาถึงที่ฟอร์ด ที่ศรีษะเกษนะครับผมสาขากันทรลักษ์นะครับแล้วก็มาดูตัว Everest 3.2 นะครับผม แล้วเราก็ เข้าไปที่ โชว์รูมนะครับ ไปดูรถกันนะครับ ตัว 3.2 นะครับไทเทเนียม Bi-Turbo 4x4 ดูรถสักครู่นะครับ